สวัสดีครับผม มีความยินดีที่จะ นำเสนอนวัตกรรมทำความสะอาดบ้านเป็นเครื่องดูดฝุ่น หุ่นยนต์นะครับตัวนี้ราคาตัวนี้จะถูกๆนะครับก็ราคาอยู่แค่ 3,800 บาท เป็นราคาขายปลีก ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นปกติจะราคาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยตามท้องตลาดก็จะราคาพันกว่าที่เราเห็นมา 1,500 จนถึง 2,000 3,000 4,000 ตัวเครื่องนี้ก็จะราคา ใกล้เคียงกับเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปปกติเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปเนี่ยเราซื้อมาแล้วเราต้องไปดูดฝุ่นเองนะครับใช้แรง เยอะอะไรเงี้ยตัวนี้ราคาเท่ากับเครื่องดูดฝุ่นที่ผมจะนำเสนอแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ที่จะทำงานอัตโนมัติจะแตกต่างจะเป็นระบบง่ายๆครับอันนี้จะเป็น นวัตกรรมก็คือว่าจะทำให้ราคา ถูกลง ท่าน อาจจะเคยได้เห็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแต่ว่าราคาจะแพงนะครับ 15,000 20,000 ขึ้นมาซึ่ง จะตัดสินใจซื้อเนี่ยก็จะลังเลแล้วก็จะไม่ค่อยแน่ใจอันนี้จะราคาถูกแล้วก็เหมาะสมผมก็วันนี้ผมจะสาธิต การใช้งาน เจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับชื่อเป็น CBot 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 ผมให้ เจ้าตัวนี้การ เราก็มาดูใกล้ๆเครื่องนะครับ เครื่องเนี่ยเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดธรรมดานะเปิดปิดธรรมดาตัวนี้ก็จะเป็น แจ็ค เวลาเสียบชาร์จไฟเวลาเสียบชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลา3 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะถึงเต็มแล้วก็เปิดวิ่งได้1 ชั่วโมงแล้วก็เปิดตรงข้างหลัง ตัวนี้จะเป็น รูดูดฝุ่นนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อตัวนี้ก็จะเป็นแปรงก็จะหมุน แล้วตัวนี้สำหรับติดกระดาษที่เวลาซื้อเราจะให้ ติดกระดาษหรือติดผ้าก็ได้นะก็คือว่าดูดฝุ่นแล้วเขาก็จะ ถูพื้นไปด้วยทำให้จะสะอาดมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเราแกะตรงนี้มา ตรงนี้ก็จะเป็นระบบล้อระบบล้อแล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยเวลาชาร์จเข้าเนี่ย ก็จะชาร์จเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็ สามารถแกะออกมาได้เป็นแบตเตอรี่ที่ แกะออกมาได้อย่างเงี้ยนะแต่ปกติเราก็จะ install ติดอยู่กับเครื่อง ชาร์จไฟ ก็จะมีเป็น ปลั๊กชาร์จไฟ ชาร์จไฟอย่างเงี้ยครับเราก็เสียบเข้ากับ ตัวนี้แต่เราก็ ทำการชาร์จ เราก็มาดู ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า จะเป็นกระพริบกระพริบอย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่เต็มนะแต่ถ้าเป็นสีเขียวที่แช่อยู่แสดงว่าเต็มแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จไฟคราวนี้ตัวนี้ สมมุติว่าชาร์จได้แล้วเราก็ทำการเปิด เปิดก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิด ตัวนี้ก็จะทำงานอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้จะมีเซ็นเซอร์บอกว่า เขาจะปิดโดยอัตโนมัติว่าจะมีเซ็นเซอร์ ตัวข้างหลังนี้จะเป็นเซ็นเซอร์การตก การตกเจอขอบเจออะไรเขาก็จะไม่ตกอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นบันไดอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็จะไม่ตกนะฮะ สังเกตว่าถ้าเกิดเป็นบันไดเป็นที่สูงเนี่ยเขาก็จะไม่ตกลงมา เขาจะถอยหลังเดินหน้าได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บฝุ่นนะที่เก็บฝุ่นที่ดูดเนี่ยก็จะมาเก็บอยู่ในตัวนี้ซึ่งอากาศจะถูกดูดเข้าข้างล่างนะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าก็จะออกมาข้างบนแล้วก็จะออกมาข้างล่างตัวนี้ฝุ่นก็จะถูกเก็บลงในตัวนี้ผมใช้งานแล้วมันก็เลยดู ค่อนข้างมีฝุ่นนิดหนึ่งนะเราติดมาแล้วอันนี้ผมเอาฝุ่นออก คราวนี้เราจะ พามันไปดู ทำความสะอาดพื้น ห้องนะพื้นห้องตัวนี้ จะ มีความกว้าง3 ถึง 3 คูณ 4 เมตรนะก็ประมาณ12ตารางเมตรเราจะให้เขาวิ่งทำความสะอาดตัวนี้ดูแล้วก็ดูลักษณะการชน ที่มุมต่างๆนะ แล้วก็กดปิดปุ่มสวิตช์อย่างนี้เลย สังเกตว่าหุ่นยนต์เนี่ย เวลาถูกจะมี bumper อยู่ตรงข้างหน้านะฮะตัวนี้เขาจะเดินแบบเป็น random ก่อนก็คือหาขอบเขต ว่าขอบเขต ห้องตัวนี้อยู่ที่ตรงไหน นะก็จะเดินตอนนี้ก็เดินแบบ random ก่อนอันนี้จะเป็นแบบเดินชนเพื่อหาขอบเขต ตัวนี้ก็จะเป็นการ เดินแบบก้นหอย นะก็จะ เดิน แบบเป็นวงกลมก้นหอย นี่ก็จะเขาก็จะเดินอัตโนมัติ เมื่อโดน ปุ่มแล้วเขาก็จะเปลี่ยนทิศทางนะ อันนี้จะเป็นการ เดินแบบเซาะริมนะก็คือว่า ดูดฝุ่นเก็บแบบเซาะริม จะทำงานต่อเนื่อง1ชั่วโมงนะฮะ1ชั่วโมงถึงจะ หมด ตัวนี้จะเป็นระบบง่ายๆจะไม่มีแบบเดินมาชาร์จเองหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตั้งเวลาเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นประหยัดหรือว่ารุ่นถูกเขาก็จะ แซะริมตรงนี้ไปเรื่อยๆเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัตินะฮะ จะเก็บขอบก่อนมันจะเป็นการเก็บขอบ ถ้าเกิดเจอแบบเป็นสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นร่อง เขาก็จะไม่เดินมา เป็นการเดินเก็บขอบรอบๆห้องบริเวณนี้ก่อน พอเดินแซะริมหมดแล้วเนี่ย เครื่องก็จะตั้งโปรแกรมไว้ อันนี้ก็จะเป็นอัตโนมัตินะก็จะเดินแบบ แรนดอมนะเพื่อหาขอบเขตต่อ เพื่อที่จะทำความสะอาด ทุกบริเวณ ทำความสะอาดแบบแรนดอมนะก็คือว่าเป็นการสุ่ม เป็นการสุ่ม ตัว ตรงข้างหน้าจะมีเป็น bumper ก็คือว่าจะเป็นตัว กันชนนะฮะเมื่อกันชน โดนกระทบเนี่ยหุ่นก็จะรู้แล้วก็จะเปลี่ยนทิศทางอันนี้จะเป็นการเดินแบบก้นหอยนะก้นหอย ตรงบริเวณข้างหน้านี้ก็จะมีแปรงนะแปรงก็จะช่วยทำการดูด ปัดฝุ่นให้ฝุ่นเนี่ย ที่ติดแน่นอยู่กับพื้นออกมา แล้วทำให้ ดูดเข้าไปง่ายๆ ตอนนี้หุ่นยนต์ทำการเดินแบบก้นหอยอยู่ ก็จะขยายเดินแบบก้นหอยเนี่ยก็เพื่อที่จะ ทำความสะอาด ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆเพื่อที่จะครอบคลุมพื้นที่ให้ได้ ทุกเส้น แล้วเขาก็จะเดินเก็บรอบเก็บตามขอบอีกรอบหนึ่ง หุ่นยนต์ก็ได้เดินมาจนถึงอีกฟากหนึ่งแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการปิดก่อนเพื่อที่จะมาทดสอบ ตัวนี้เราก็เอามันไป ก็คือว่าแสดงว่ามันสามารถเข้าซอกเข้าซอยได้ ตัวนี้อย่างซอกซอย ลักษณะอย่างนี้เขาก็จะเข้าไปข้างใน ตัวนี้ออกมา แล้วก็เห็ดเศษฝุ่นพวกนี้ก็จะ กินไปด้วยก็จะ เข้าไปในซอกซอยที่เราอาจจะเข้าไปไม่ถึงหรือว่าทำความสะอาดยาก พวกนี้ก็จะเข้าไป โดยอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะอยู่ข้างใน อยู่ข้างในนั้นนะฮะ แล้วก็ซึ่งข้างในนั้นก็จะมีฝุ่น เยอะ มาทำการเซาะข้าง เรามาดูการถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางเยอะๆอย่างนี้นะครับดูว่าเขาจะทำงานกับพวกสิ่งกีดขวางในตัวนี้ยังไงบ้าง เขาก็จะเซาะไปตาม ร่องต่างๆ มาทำการเดินแบบก้นหอยเนี่ย เห็นว่าเวลาเขาทำการเดินแบบก้นหอยนี่ก็จะ วงก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำการแซะร่องข้างๆ อาจจะเป็นการเดินแซะขอบ แซะขอบ เขาก็จะ ไปรอบๆนะอันนี้ก็จะเป็นการเดินแบบสุ่มเป็นเดินแบบเส้นตรง เดินแบบเส้นตรงเพื่อที่จะ ทำความสะอาดทั้งหมด จะเป็นการเดินแบบก้นหอย ก้นหอยก็จะค่อยๆตีวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะตีวงจากวงเล็กๆก็ตีวงกว้างไปเรื่อยๆ เป็นการ ทำความสะอาดในส่วนกลางนี่จะเป็นการเดินแบบอัตโนมัติ ที่ตั้งโปรแกรมไว้ หุ่นยนต์ก็จะเดินไปทั่วๆห้องนะฮะแล้วก็จะทำความสะอาด ทั่วทั้งห้อง เสร็จแล้วเขาก็จะทำการเดินแบบ ก้นหอย นี่เป็นการดูดฝุ่น หาพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ ครับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ได้ทำผมก็ได้สาธิตการทำงานของหุ่นยนต์ตัวนี้ในห้องประมาณ30 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มาดูผลงานถ้าเกิดเรา ดูดฝุ่นเสร็จแล้วเนี่ยฝุ่นก็จะอยู่ในกล่อง กล่องอันนี้ เราก็สามารถ ที่จะเอา ฝุ่นพวกนี้ไปทิ้งได้นะครับไอ้ที่จะเป็น ตัว วิธีการทำงานของ เจ้าหุ่นยนต์ ดูดกระดาษ CBot ตัวนี้ ครับเราก็ ปิดตัวนี้เราก็สามารถชาร์จ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไป ทำงานได้ต่อ ตัวข้างหลังเนี่ยเราสามารถที่จะติดเป็นเราจะทำเป็นผ้าก็ได้แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราแถมให้3แผ่นนะเป็นกระดาษที่สามารถเปื้อนเราซักได้เอามาติดตัวนี้ เวลานั้นเขาก็จะนอกจากดูดฝุ่นแล้วก็จะถูไปวิธีติดนะครับเราก็ติด ตัวลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวเป็นที่พลาสติกเป็นตัวหนีบไว้ เราจะอาจจะประยุกต์ใช้เป็นผ้าบางๆก็ได้นะหรือว่าใช้ในหรือว่าในกรณีที่กระดาษตัวนี้ใช้นานหลายครั้งแล้วหลายเดือนหลายปีน่าจะหลายเดือนแล้วก็จะเสื่อมสภาพตัวนี้เราก็จะมาติดข้างใต้ นะตัวนี้ ติดข้างใต้ก็จะเป็นแก๊สลงไป เพราะนั่นเวลาที่เปิดใช้งานเนี่ย เขาก็จะตัวนี้ก็จะ ติดอยู่กับพื้น ในขณะที่หุ่นยนต์ไปเขาก็จะทำการ ถูไปเรื่อยๆ ก็จะทำการถูพื้น ถูฝุ่นไปด้วยแล้วก็ถูพื้นไปด้วย